มาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมารีวิวครีมกันแดด L.RICH ให้เบิ่งนะคะว่ามันใช้ดีบ่เนื้อครีมมันบางเบา จริงอีหลีบ่นะคะสิมาทาให้เบิ่งเริ่มเลยเริ่มเลย หลังจากเฮาใส่ครีมบำรุงลงไปแล้วทาครีมบำรุงเฮาทาครีมบำรุงหน้าเฮาลงไปแล้ว ปล่อยให้หน้าเราแห้งสักพักหนึ่งเฮาก็มาทาครีมกันแดดตัวนี้ L.RICH นะคะ L.RICH ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮามาทาครีมกันแดด L.RICH เลย เพราะว่าก่อนเฮาสิทาครีมกันแดดเฮาต้องทาครีมบำรุงหน้า ครีมบำรุงหน้าอิหยังก็ได้ยี่ห้ออิหยังก็ได้ที่ที่เฮาใช้เฮาก็ทาทาครีมบำรุงแล้วเฮาก็มาทาครีมกันแดดตัวนี้ของ L.RICH นะคะอืมทาแล้วมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ใช้เองขายเองนะคะอืมใช้เองก็ขายเองเด้อพ่อแม่พี่น้องสนใจก็ inbox หลังไมค์มา ราคาหลักร้อย จะบอกว่า เนื้อครีมเนี่ย เนื้อครีมมันบางเบา ทาแล้วแบบเกลี่ยง่าย เกลี่ยง่าย มัน มันบ่เหนียว มัน มันเกลี่ยง่ายเนาะ คือมันเกลี่ยง่าย มันบางเบา มันบางเบาเหมือนขนเป็ดเลยอะ อืม แบบว่ามันเกลี่ยง่าย มันบ่เป็นคราบ มันบ่เป็นคราบ มันเกลี่ยง่ายนะคะ มันนั่นเนาะมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ทาหน้าแล้วก็ทาคอนำ ทาคอนำบ่แม่นขาวแต่หน้าคอแหลบปื้อๆก็บ่บ่เบิ่งเด้อค่ะ ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอนำเด้อ อันนี้ทาให้เห็นฮะนะ ใช้ให้เห็นเลย ใช้ให้เห็นใช้ให้เบิ่งว่าเอ็มใช้เองขายเอง ราคาบ่แพงนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทเอง อืม เห็นปะมันเนียนทาลงไปปุ๊บเนียน ปกปิดริ้วรอยได้ดี ดีเยี่ยม นะคะ เอามาเทสให้เบิ่ง เนียนมาก เนียนนุ่ม เนื้อมันเป็นนี่เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะอันนี้อันนี้มันติดอยู่ฝาถ้าอยู่ฝาก็โอเคอยู่ นี่นะ เนื้อครีมมันจะเป็นแบบนี้นะคะเนื้อครีมเนียนมาก บางเบามาก ราคาบ่แพงด้วยสองร้อยเก้าสิบบาท สนใจ inbox มานะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ